ถ้ามีคนถามมาว่า โดนคุณไสยเนี่ยหมอธรรมเขารักษาให้หมอธรรมรักษาแล้วเขาบอกเอาของออกหมดแล้ว แต่ยังมีอาการเวียนหัวอยู่ ก็มีคนทักว่าถ้ายังเวียนหัวอยู่แสดงว่าของยังไม่หมดเนี่ยจะแก้ไขยังไง ก็เลยตอบไปบอกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ที่แก้ได้ทุกอย่างแหละ การแก้อย่างเงี้ย มันก็หมายหมายถึงว่าเราตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าไง เพราะว่าไอ้กรรมน่ะ ที่เราทำเอาไว้มันไม่รู้ว่ามันจะหนักเบาขนาดไหนเนี่ย อย่างมันก็ยังบางทีเนี่ยกรรมบางชนิดเนี่ยเป็นกรรมหนักอย่างพระโมคคัลลาเนี่ยขนาดที่จะนิพพานแล้วเนี่ยสำเร็จพระอรหันต์นี่จะจะนิพพานแล้วยังโดนทุบ ทุบแล้วประสานร่างนะมีฤทธิ์ประสานร่างได้อยู่สามครั้งเห็นว่าไปไม่รอดแล้ว ก็เลยไปทูลลาพระพุทธเจ้าเข้านิพพาน การที่สำเร็จพระอรหันต์เนี่ยคือการตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วแต่กรรมอะที่มันยังมาสนองสนองขันธ์ห้าได้ เพราะนั้นมันยังสนองได้เราเพียงแต่ว่าปฏิบัติธรรมเพื่อตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าแค่นั้นเอง ก็บอกว่าศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบหยาบหยาบแล้วเรา ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเรากำจัดกิเลสอย่างหยาบหยาบเราไม่ไปไปกระทำกรรมใหม่กระทำกรรมชั่ว เนี่ยเป็นการแก้ไขเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยว่าต่อไปเราจะไม่ทำอีก ถ้ามันเผลอพลาดไปเราก็ตั้งใจใหม่รักษาศีล เจริญสมาธิเพื่อกำจัดกิเลสอย่างกลาง จะได้ไม่ไปสร้างกรรมใหม่ในกิเลสอย่างกลางส่วนแต่ส่วนการการทำกรรมดีเนี่ย วิบากคือส่งผลก็คือผลดี เราเคยทำบาปมาเราต้องได้รับได้รับผลบาป บุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น เพราะฉะนั้นของเก่าเราถ้าเกิดเราเราเคยทำบาปมาเราก็ต้องรับผลบาปเราเคยทำดีมาเราก็ได้รับผลดีมันเราไปห้ามไม่ได้หรอก แต่ของอย่างนี้มัน มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไงมันมีได้มันก็หมดได้ทำดี เหมือนทำบุญ ได้รับผลบุญมาบุญก็ใช้ถูกใช้หมดได้ บาปก็เหมือนกัน เราเคยทำมามันก็มาสนองผลแล้วมันก็สนองไปพอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ค่อยๆจืดจางไป นะค่อยๆหายไป ตอนนี้การกำจัดไอ้พวกกิเลสอย่างละเอียดเนี่ย กิเลสกรรมวิบาก อย่างละเอียดนะต้องเจริญวิปัสสนา ในมหาสติปัฏฐานสูตรแล้วเนี่ย นะเขากำหนดไว้เลยนะถ้าใครเจริญมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นทางไปนิพพานคือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้ นะการตัดได้เนี่ยต้องเจริญเนืองๆไปเรื่อยๆนะถึงการถึงเวลาแล้วก็มันก็จะ โน่นแหละจนสำเร็จพระอรหันต์เราตัดได้เด็ดขาดนะ แต่กรรมนะมันก็ยังมาสนองขันธ์ห้าอยู่อยู่ดีแหละมันก็ต้องมีแน่นเครียดโล่งอย่างที่ ข้าพเจ้าแนะนำให้ฟังอย่าพระพุทธเจ้าแต่ไหนแต่ไรเราตถาคตสอนเรื่องทุกข์และความดับทุกข์ ตราบใดยังมีขันธ์ห้าอยู่ นะถึงจะตัดอุปทานพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ได้เนี่ย นะ เป็นพระอรหันต์แล้วแต่ยังไม่ตายเนี่ยนะ เพราะอินทรีย์ยังตั้งอยู่ เพราะนั้นการเสวยสิ่งที่ชอบใจไม่ชอบใจความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ เนี่ยแต่ความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะเนี่ยมันหมดแล้ว คือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้ว ขันธ์ห้ามันยังไม่ดับ กิเลสเนี่ยมัน ถูกขจัดไปแล้วแต่ขันธ์ห้ายังไม่ได้ดับไม่ดับ มันก็ยังต้องรับกรรมอยู่ นะเป็นธรรมดาแหละ แต่คนธรรมดารับกรรมแล้วเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกูก็เลยทุกข์โอดควรแต่พระอรหันต์นั่นนะท่านรู้สึกสุขทุกข์ นะชอบใจไม่ชอบใจแต่ว่าท่านไม่ได้อดควรเพราะมันสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะพ้นจากกรรมอันนี้ได้เพราะถ้าตายถ้าตายไปแล้วขันธ์ห้าดับไปแล้วก็ไม่ต้องมาเกิดอีกเพราะฉะนั้นมันจึงพ้นได้ตรงนี้ ถ้าลาพ้นปัจจุบันก็คือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้ ดับด้วยการที่เรียกว่าเราไม่ไปสร้างกรรมใหม่ในสิ่งที่เป็นชั่วด้วยการรักษาศีลเจริญสมาธิข่ม นะรู้จักกดข่มเอาไว้ มันเจออารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจเราก็รู้จักสะกดอารมณ์หรือว่า มันเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็รู้จักกดข่มไว้ ถ้าตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วมันก็เด็ดขาด นะ นะมันก็เป็นไปตามสภาพที่เราจะบริหารขันธ์ไปตามสภาพ มันหิวเราก็กินเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รักษาไป นี่เป็นธรรมดาแต่ว่ามันเข้าไม่เข้าไปยึดในอุปทานขันธ์ทั้งห้ากันนั่นเอง เพราะนั้นการแก้กรรมโดยหลักการพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็ ให้ออกมาจากวงล้อมของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งการเวียนตายเวียนเกิดนั่นเองให้ออกมาจากไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันหมุนเป็นกงกงกรรมกงเกวียนไปเรื่อยๆเนี่ย การแก้กรรมในทางพุทธศาสนาแก้อย่างนี้เพราะฉะนั้นมันแล้วก็ยาไอ้ความแน่นเครียดมันก็ยังมีอยู่โล่งแล้วก็โปร่งออกไปมันก็เป็นธรรมดา แต่ถ้าเราเจริญแค่สมาธิเนี่ยมันแน่นเครียดแล้วมันก็ทรงตัว ถ้าเราข่มอารมณ์ได้มันก็เฉยเฉย เพราะนั้นไอ้คุณไสยที่มันมาเนี่ยนะ อย่างประสบการณ์ที่ ในหมู่เพื่อนพระด้วยกันสมัยก่อนเนี่ยท่านบอกว่า พระรูปหนึ่งท่านทำคุณไสยใส่ อีกรูปหนึ่ง ไอ้รูปนั้นก็เจริญวิปัสสนาเสร็จเรียบร้อยดูใจเต้นแน่นเครียดแล้วก็จนโปร่งออกไปปุ๊บนั้นกระเด็นกลับไป หาเจ้าของคนที่ทำเข้ามา เท็จจริงขนาดไหนไม่รู้นะอันนี้นะหมายถึงว่าท่านอาจจะมโนไปเองก็ได้ แต่ก็มันดับได้นะมันดับได้มันหลุดออกไปได้ ได้การเจริญ นะปัญญาเนี่ยวิปัสสนาเนี่ยเป็นตัวปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียด นะแต่เป็นสาวกก็สันดานยังยังยังอยู่ นะกำจัดกิเลสได้แต่ยังมีสันดานอยู่แต่พระพุทธเจ้านี่กำจัดสันดานได้ สูงขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเราสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์สองตัวกันนั่นเองไม่ใช่ไม่มีทุกข์เลยนะ ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะถ้าเป็นคนธรรมดาก็ยังไปยึด นะอยู่ในทุกข์กันนั้นถ้าเป็นคนเป็นพระอรหันต์แล้วทุกข์เห็น เห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามสภาพ นะมันต่างกันตรงนี้ เป็นนั้นวิธีการแก้คือเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างที่ข้าพเจ้าแนะนำก็ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือยกมือกำหนดความรู้สึกในมือ เหลียวซ้ายขวาขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจุฬาปัสสาวะให้มีสติมีสัมปชัญญะในทุกอิริยาบถ จนกระทั่งพอดูมากๆเข้าดูลมให้ความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกมากเข้าแล้วจนกระทั่งเห็นใจเต้นแล้วก็ดูใจเต้นต่อจนแน่นหน้าอกจนเครียดศีรษะ จนกระทั่งโปร่งทุกทวารเป็นวิปัสสนา เห็นรูปนามเกิดดับ แต่ก็ขั้นตอนเนี่ยแนววิธีการปฏิบัติเนี่ยได้อธิบายไว้ในหลักการปฏิบัติมีอยู่ นะในคลิปต้นๆวิธีการเจริญมหาสติปัฏฐานสูตรแนวสัมมัญญบัพพะ หรือจะเจริญแบบอานาปานุสติบัพพะก็ได้คือดูลมหายใจ แต่ที่ข้าพเจ้าแนะนำก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกวันแรกๆก็ดูมัน ดูให้มากๆสักสองสามวันให้ให้ให้ต่อเนื่อง จนกระทั่งมันควบคุมอารมณ์ได้แล้วเนี่ย จนกระทั่ง ได้สติได้สมาธิเจริญสติแล้วก็สัมมัญญะจนได้สมาธิแล้วก็ เห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นแน่นเครียดแล้วก็โปร่งไปนี่เราก็เริ่มเริ่มเจริญทางวิปัสสนาละเห็นรูปนามเกิดดับ ทำไปเรื่อยๆนะไอ้กิเลสบาปกรรมมันจะเล่าร้อนขึ้นมาเมื่อเราเจริญสติสัมปชัญญะแล้วมันก็จะสลายไป ค่อยๆโปร่งไปเรื่อยๆเพราะนั้นในเรื่องของกรรมดีที่เราทำก็มันก็จะมาสนองกรรมชั่วของเราที่เคยทำไว้ก็สนองว่าอย่างเราโดนคุณไสยเนี่ย เราอาจจะเคยทำไม่ดีมาก่อนเราถึงได้ได้ได้รับไอ้สิ่งเหล่านี้ เมื่อเรารับแล้วเนี่ยเราจะต้องชดใช้ เบนสติมาที่สัมปชัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย แล้วก็ นะมันจะค่อยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเราก็ต้องเหมือนกับเราเข้าไปปรุงแต่งเราเข้าไป นะ รับกรรมอันนั้นโดยตรง โดยเราเข้าไปยึดด้วย แต่ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยการรับกรรมนั้นมันย่อมเกิดขึ้นแต่เรามีสติตรงกับสัมปชัญญะ นะจะช่วย ทำให้ กิเลสบาปกรรมเนี่ยเล่าร้อน แล้วก็ สลายไปในที่สุด อย่างรวดเร็ว